โครงการเปลี่ยนใบไม้เป็นเงินค่ะให้ชาวบ้านเนี่ยเก็บใบไม้มาขายไม่ต้องเผานะคะเพื่อที่จะลดการเผาคุณผู้ชมแล้วขายได้ในราคากิโลกรัมละ1บาทค่ะก็สร้างแรงจูงใจให้ชาวบ้านเนี่ยช่วยกันเก็บใบไม้ออกจากพื้นที่บริเวณบ้านรวมถึงเข้าไปเก็บในพื้นที่ป่าด้วยนะคะเพราะว่าใบไม้เนี่ยมันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีที่ทำให้เกิดการเผาไหม้แล้วก็เกิดไฟป่าได้เนี่ยนะคะ ลงพื้นที่ไปดูกันหน่อยคุณผู้ชมคะโครงการดีๆนี้เนี่ยนะคะทีมข่าวเนชั่นระวังภัยประจำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะลงพื้นที่ไปติดตามการดำเนินโครงการเปลี่ยนใบไม้แห้งเป็นเงินค่ะเขาจัดขึ้นที่บ้านหนองปลามันหมู่ที่2ตำบลห้วยทรายอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะโดยทางภาคเอกชนเนี่ยเขาได้มีโครงการรับซื้อใบไม้แห้งจากชาวบ้านทุกหลังคาเรือนภายในหมู่บ้านนะคะโดยรับซื้อในราคากิโลกรัมละ1บาทนะคะแล้วดำเนินการมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมกราคมค่ะจะดำเนินการไปจนถึงเดือนพฤษภาคมนี้เลยนะคะตั้งเป้าเพื่อลดการเผาให้ได้ 100% นะคะแล้วก็ยังดึงคนในชุมชนให้เข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างอากาศสะอาดให้กับจังหวัดเชียงใหม่ค่ะในปีนี้ดำเนินการต่อเนื่องมาเป็นปีที่2แล้วนะคะส่วนใบไม้แห้งเหล่านี้เอกชนที่รับซื้อไปเขาก็จะเอาไปทำปุ๋ยอินทรีย์ค่ะนี่เพื่อที่จะไปใช้ปลูกพืชต่อไปคุณผู้ชมคะ สำหรับบรรยากาศในการเปิดจุดรับซื้อใบไม้แห้งเนี่ยนะคะก็เป็นไปด้วยความคึกคักเลยค่ะปรากฏว่าก็มีชาวบ้านต่างนำเอาใบไม้ที่บรรจุใส่กระสอบหรือว่าใส่ถุงดำใส่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างรวมไปถึงใส่รถเข็นนะคะมาต่อคิวรอชั่งน้ำหนักเพื่อขายให้กับเอกชนนะคะหลังจากนั้นพอขายเสร็จรับเงินกลับบ้านไปทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีรายได้เสริมตั้งแต่หลัก10บาทไปจนถึงหลักร้อยบาทเลยเนี่ยนะคะบางคนขยันก็นำมาขายเรื่อยๆเลยวันละหลายรอบเลยคุณผู้ชมคะ ทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับนางจิราพรของมาอายุ68ปีคนนี้เป็นแชมป์เก่าเลยนะคุณผู้ชมเป็นเจ้าของสถิติขายใบไม้แห้งได้มากที่สุดในปีที่แล้วขายได้ถึง 4,517 บาทนะคะเอาใบไม้มาขายทั้งหมด 4,517 กิโลกรัมโอ้โหเยอะมากคุณผู้ชมคะหรือคิดเป็น 4.5 ตันเนี่ยนะคะทีมข่าวของเราได้เจอกับคุณป้าจิราพรอีกครั้งหนึ่งในปีนี้ก็เลยไปสอบถามค่ะคุณป้าก็บอกว่าปีนี้ตั้งใจจะเอาใบไม้แห้งมาขายเหมือนเดิมเนี่ยแหละสำหรับจุดเริ่มต้นที่ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการนี้เพราะว่าได้ยินเสียงประกาศเสียงตามสายจากผู้ใหญ่บ้านว่าจะมีคนมารับซื้อใบไม้แห้งพอได้ยินเสร็จก็รู้สึกสนใจค่ะเพราะที่บ้านมีใบไม้เนี่ยมันร่วงหล่นลงมาเป็นจำนวนมากก่อนหน้านี้ก็เคยหาวิธีกำจัดด้วยการเผาแต่พอรู้ว่าการเผาเนี่ยมันไปสร้างมลพิษกับสิ่งแวดล้อมก็เลยตัดสินใจเอาใบไม้มาขายเนี่ยนะคะซึ่งแรงบันดาลใจเนี่ยพอทำแล้วบอกไม่รู้สึกเหนื่อยเลยนะเพราะไม่ได้มองเรื่องของตัวเงินเป็นหลักค่ะแต่มุ่งเป้าไปที่การลดมลภาวะตามนโยบายของภาครัฐแล้วก็จะให้ความร่วมมือตามประกาศที่ทางจังหวัดเนี่ยออกมาว่าห้ามเผานะคะนอกจากนี้ก็ยังช่วยให้บริเวณบ้านสะอาดขึ้นจากเมื่อก่อนเนี่ยมีใบไม้กองทับถมกันเป็นจำนวนมากก็ไม่รู้จะเอาไปกำจัดอย่างไรค่ะกระทั่งมีโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากเลยนะคะ คุณป้าจิราพรยังบอกด้วยค่ะว่าชาวบ้านในชุมชนรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดมลภาวะทางอากาศสร้างชุมชนให้สะอาดแถมยังมีรายได้เล็กๆน้อยๆเอาไว้ใช้ในครัวเรือนนะคะแล้วมองว่าถ้าหากชุมชนอื่นหรือว่าจังหวัดอื่นสามารถนำโมเดลนี้ไปทำตามได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะ
500กว่าครัวเรือนไม่เผาเลยสักบ้าน
บ่เผาเพราะว่าเรามีประโยชน์ตรงนี้ที่ป้าอู้ไงมีประโยชน์ตรงที่ว่าเราไม่ได้เผาเขาจะได้เงินประโยชน์ตรงนี้เลย
ภูมิใจยังไงบ้าง
ภูมิใจที่ว่าอย่างน้อยเราก็บ้านเรือนสะอาดอย่างแม่ว่านะอย่างป้าว่านะบ้านเรือนสะอาดเราบ่ต้องมาเผาเพื่อเป็นมลภาวะพิษทางอากาศโดยอากาศก็ได้บริสุทธิ์ เราก็หายใจโล่งกันเนี่ยค่ะบ่ต้องมารบกวนว่ามีควันหมอกควันเนี่ยเยอะแยะเนี่ย ก็ช่วยลดปริมาณ ที่รัฐบาลเพิ่นตั้งไว้เนาะ บ่ให้มีหมอกควันพิษเนี่ยค่ะ
เนี่ยค่ะถือว่าเป็นความคิดที่ดีมากนะคุณผู้ชมคะมองคือไม่ได้มองเรื่องของตัวเงินเป็นหลักบางคนอาจจะมองว่าโอ้แค่กิโลกรัมละ1 บาทเองจะเก็บให้เหนื่อยไปทำไมแต่ถ้ามองที่เรื่องของผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่คนในชุมชนเนี่ยจะต้องเจอเวลามันมีปัญหาเรื่องของไฟป่าเรื่องของฝุ่นใช่ไหมการที่ตัวเองเนี่ยมีส่วนร่วมเล็กๆน้อยๆในการไปเก็บใบไม้ออกมามันก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือ คือแก้ปัญหานี้ได้เนี่ยคุณผู้ชมคะจากนั้นทีมข่าวเนชั่นระวังภัยก็ไปสอบถามผู้นำชุมชนค่ะนั่นก็คือคุณรัตทีสิริกุลวิสิทธิ์นะคะผู้ใหญ่บ้านหนองปลามันค่ะก็เล่าให้ฟังบอกว่าในพื้นที่เนี่ยนะมีประชากรอาศัยอยู่513 ครัวเรือนนะคะทุกคนให้ความร่วมมือในการไม่เผาเป็นอย่างดีจากเดิมเนี่ยจะมีการลักลอบเผากันเป็นประจำอะค่ะตัวเองก็เลยสั่งให้ตั้งคณะกรรมการหมู่บ้านแล้วเข้าไปคุยกับบริษัทเอกชนอธิบายเหตุผลว่าชาวบ้านไม่สามารถจะกำจัดใบไม้แห้งภายในบริเวณบ้านแล้วก็ในเขตป่าชุมชนได้ซึ่งจากการพูดคุยเนี่ยเอกชนเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะมารับซื้อเองจะเอาใบไม้ไปทำปุ๋ยเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นการใช้แบบหมุนเวียนนะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ ผู้ใหญ่บ้านหนองปลามันยังอธิบายด้วยนะคะบอกว่าใบไม้แห้งเนี่ยส่วนใหญ่ที่นำมาขายจะแบ่งออกเป็น2ส่วนค่ะส่วนหนึ่งเป็นใบไม้ที่มาจากบริเวณบ้านหรือสวนของชาวบ้านนี่แหละส่วนที่2เป็นใบไม้ที่เก็บมาจากเขตป่าชุมชนซึ่งในเขตป่าชุมชนมันก็จะมีใบไม้อย่างใบตองตึงหรือว่าพวกใบพลวงอะไรแบบนี้คุณผู้ชมคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงฤดูของฝุ่นไม่ได้รับการแจ้งว่าจะมีการเผาในหมู่บ้านเลยนะส่วนปีนี้คาดหวังว่าจะยังคงรักษามาตรฐานที่ชาวบ้านไม่เผา 100% นะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ผู้ใหญ่บอกจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยถ้าหากไม่ได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนแล้วก็ภาครัฐนะคะหลังจากนี้ผู้ใหญ่บ้านบอกอยากจะเห็นหมู่บ้านอื่นๆได้รับการสนับสนุนในลักษณะนี้เช่นเดียวกันค่ะ
1 ปีที่แล้วผลสรุปก็คือทาง บริษัทพอจีจำกัด ทั้งซื้อใบไม้แห้งแล้วก็ซื้อขี้วัวนะครับ หมดงบไปอยู่ประมาณ 62,000 บาท เขาก็ไม่ได้เสียดายเงินตรงนี้เพราะว่า เรา ให้ชาวบ้านที่มาทำกิจกรรมแล้วก็มา เอาใบไม้มาขายนะครับมาช่วยกันทำปุ๋ยหมักแล้วก็ทำเป็นปุ๋ยหมักอินทรีย์เสร็จเรียบร้อยแล้วชาวบ้านบางครัวเรือนที่มี พื้นที่ที่สามารถปลูกพืชผักสวนครัวได้ก็นำปุ๋ยอินทรีย์ตรงนี้ไปทำการปลูกพืชผักสวนครัว ตลอดถึงทางบริษัทพอจีจำกัดก็ทำในเรื่องการปลูก ผักสลัดครับผม
เนี่ยค่ะทีนี้ไปถามทางฝั่งของเอกชนที่เขามารับซื้อใบไม้กันบ้างคุณผู้ชมคะว่ารับซื้อแล้วเนี่ยจะเอาไปทำอะไรนะคะทีมข่าวเนชั่นระวังภัยของเรายังได้ไปเจอกับกรรมการบริหารบริษัทพอใจดีจำกัดนะคะนั่นก็คือคุณณทีกำแพงแก้วค่ะก็ให้ข้อมูลกับทางทีมข่าวของเราบอกว่าความตั้งใจที่เข้ามารับซื้อใบไม้จากชาวบ้านก็คืออยากจะช่วยให้อากาศภายในชุมชนดีขึ้นแต่สิ่งที่ต้องคิดหลังจากนั้นก็คือซื้อใบไม้แห้งไปแล้วจะเอาไปทำอะไรต่อก็เลยคิดไอเดียทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ซึ่งปุ๋ยหมักอินทรีย์เนี้ยจะเอาใบไม้แห้งนี่แหละคุณผู้ชมคะไปเป็นส่วนประกอบหลักเลยเนี่ยนะคะหลังจากนั้นพอได้ปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็จะเอาไปใส่ไปบำรุงให้กับผักอินทรีย์หลากหลายชนิดทำให้ได้ผักที่ดีต่อสุขภาพไปพร้อมๆกับอากาศที่สะอาดด้วยนี่คุณผู้ชมโอ้โหไอเดียดีมากนะคะคุณณทียังบอกด้วยค่ะว่าอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้บริษัทเอกชนหลายๆแห่งได้เห็นก็คือนอกเหนือจากการได้เข้ามาช่วยเหลือชุมชนแล้วยังสามารถนำไปต่อยอดธุรกิจได้อีกด้วยและถ้าหากบริษัทอื่นเนี่ยนะอยากจะได้รับคำแนะนำก็พร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือสนับสนุนเต็มที่เลยค่ะ
อย่างจุดเริ่มต้นของพอใจดีที่เราเข้ามาทำตรงนี้คืออะไรครับ
ก็คือเราเกิดจากว่า เราอยากได้อากาศที่บริสุทธิ์ อย่างแรกเลยอย่างแรกคือไม่อยากจะให้มีใครเผาในพื้นที่ของเราก็เลย เป็นการรับซื้อใบไม้รับซื้อใบไม้เสร็จปุ๊บพอเรารับซื้อใบไม้เสร็จปุ๊บเกิดว่าเราจะมาทำไงต่อก็เอามาทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักอินทรีย์โดยสูตรวิศวกรรมแม่โจ้ครับผมเสร็จพอได้จากปุ๋ยหมักอินทรีย์เสร็จปุ๊บเราก็เอามาปลูกเป็นปลูกผักอินทรีย์ครับผมปลูกผักอินทรีย์ เราจะได้ทั้งแบบผลิตภัณฑ์ผักที่เขาเรียกว่าไงครับ ดีต่อสุขภาพอากาศก็ดี
เนี่ยค่ะนี่ก็เป็นมุมมองของ นักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรงคุณผู้ชมคะที่เป็นภาคเอกชนเข้ามาสนับสนุนโครงการนี้ก็ทำให้ชาวบ้านได้มีรายได้จากการเอาใบไม้มาขายเพื่อเปลี่ยนเป็นเงินเนี่ยนะคะขณะเดียวกันทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะคุณนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรนะคะก็พูดถึงโครงการนี้ด้วยบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยแม้ว่าทางจังหวัดจะมีคำสั่งห้ามเผาเด็ดขาดแต่เหมือนเป็นการห้ามด้วยการให้ก็คือให้โอกาสให้ทางเลือกให้วิธีการจัดการเชื้อเพลิงโดยที่ชาวบ้านไม่ต้องเผานะคะอย่างเช่นให้ชาวบ้านเนี่ยเปลี่ยนวิธีการเผาเป็นการไถกลบตอซังค่ะหรือว่าเปลี่ยนเศษวัสดุทางการเกษตรเป็นเชื้อเพลิงชีวมวลเป็นปุ๋ยหมักหรือใช้วิธีการที่ได้รับสนับสนุนจากภาคเอกชนอย่างครั้งนี้นั่นก็คือการเปิดโครงการรับซื้อใบไม้แห้งแลกใบไม้เป็นเงินนะคะถือเป็นกิจกรรมที่ดีน่าสนับสนุนนะคะ ผู้ว่าเชียงใหม่ยังเชื่อมั่นด้วยนะคะว่าโครงการนี้ส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ได้ช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแถมยังได้เงินจากการขายใบไม้แห้งที่ทุกคนเคยมองข้ามเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ส่งผลดีอะค่ะมีส่วนช่วยลดการเผาในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืนซึ่งหลังจากนี้อาจจะนำโครงการในลักษณะนี้ไปไว้ตามชุมชนที่อยู่ติดกับเขตป่าหากสามารถนำเอาเชื้อเพลิงที่เป็นใบไม้แห้งออกจากป่าได้ก็จะช่วยลดโอกาสที่จะเกิดไฟป่าติดตามมาด้วยแล้วก็ไฟป่าเนี่ยนะคะมันยังส่งผลกระทบไปยังชุมชนค่ะทั้งนี้ในพื้นที่ของการเกษตรจะต้องหาวิธีอื่นเข้าไปช่วยเพื่อไม่ให้เกิดการเผาวัสดุเหลือใช้จากเกษตรกรค่ะ
ทำไงถึงหยุด ห้ามครับ ประกาศห้ามมีแล้ว แต่ถ้าห้ามเฉยๆ เราหันหลังกลับเขาก็จุด ที่เชียงใหม่ เราห้ามด้วยการให้ครับ ให้โอกาส ให้ทางเลือกวิธีอื่นที่จะจัดการเชื้อเพลิงที่เขาต้องเผา ทางเลือกที่ไม่เผามีไหมทำปุ๋ย อาหารสัตว์ หรือที่เห็นอยู่ทุกวันนี้ ตรงนี้นะครับ ถุงใส่ใบไม้ คุณแม่เก็บเองเนาะ
เก็บเอง เก็บเองเจ้า
ให้ชาวบ้านเนี่ยเขามีรายได้ ทดแทนการเข้าไปเผาเพื่อที่จะหามดแดงหาของป่า นี่เก็บใบไม้ คิดตื้นๆเนี่ยแหละ แต่มันเป็นเงิน
เนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่เขาถือเป็นโมเดลนำร่องแล้วนะคุณผู้ชมคะถ้าจังหวัดอื่นๆเนี่ยนะคะที่ตอนนี้กำลังมีผลกระทบเรื่องของไฟป่าเรื่องของฝุ่น PM 2.5 สนใจอยากจะนำไปปรับใช้ในพื้นที่ก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้เลยนะคุณผู้ชมคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราคุยเรื่องของการแก้ปัญหาไฟป่าคุณผู้ชมจำได้ไหมช่วงสัปดาห์ที่แล้วที่มันมีไฟป่าเกิดขึ้นหลายจุดวันนั้นเนี่ยเราต่อสายคุยกับทางคุณชีวภาพชีวธรรมเนี่ยนะคะที่เป็นหัวหน้าชุดพยัคฆ์ไพรแล้วก็อยู่ในชุดของการดับไฟป่าเขาบอกว่าปัจจัยของการเกิดไฟป่ามันมาจาก3อย่างอย่างแรกก็คือไฟค่ะอย่างที่2ก็คือเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงก็คือพวกใบไม้แห้งเนี่ยแหละแล้วอย่างที่3ก็คือลมหรือว่าออกซิเจนถ้าตัดอย่างใดอย่างหนึ่งออกไปได้เรื่องของไฟป่ามันก็จะไม่เกิดขึ้นและนี่ก็คือถือเป็นหนึ่งในวงจรของการเกิดไฟป่าเหมือนกันนั่นก็คือใบไม้แห้งนั่นเองเนี่ยนะคะ